สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ เรื่องราวดีๆ อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ที่นี้ได้ประสบการณ์จากการเข้าเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะนี้ลงคอร์สเรียนเกี่ยวกับการเรียนที่มีความสุขนะคะ 21 วันเปลี่ยนชีวิต ซึ่งเป็นการทำเวิร์กช็อปต่างๆ เรื่องราวมากมายที่หลังจากที่เรียนแล้วค่ะนี้ได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วมีความสุข ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองด้วยนะคะ คืออาจารย์หยกกับอาจารย์ชาร์ปนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่พาเนี่ยค่ะทำเวิร์กช็อปและตอนนี้ค่ะ หลายๆ อย่างในชีวิตรวมถึงพลังงานการใช้ชีวิตของนี้ก็ค่อนข้างโอเค แล้วนี่ก็มีความสุขมากขึ้น และหลังจากที่ เข้าคอร์สเรียนนะคะ มันจะมีหลายอย่างที่อาจารย์สอน แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่อาจารย์พูดย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก มันทำให้เนี่ยค่ะ อยากจะจับประเด็นนี้ขึ้นมาคุยสำหรับวันนี้ อาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องความสุขและความสำเร็จ ซึ่งในห้องอะค่ะจะมีการถามว่าอ้าวจริงๆนักเรียนนะคะระหว่างความสุขกับความสำเร็จแล้วเราอยากได้อะไรกัน ส่วนมากนักเรียน100% อะค่ะ ก็ตอบมาเลยว่าอยากได้ทั้งความสุขและความสำเร็จ แต่สิ่งที่อาจารย์พูดบ่อยมากที่สุดก็คือว่า เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข ความสำเร็จจะหมุนรอบความสุข ตอนแรกที่นีฟังนี้ไม่เข้าใจค่ะว่า ความสำเร็จมันจะหมุนรอบความสุขได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่เราสำเร็จในหัวของนี้อะค่ะ ความสำเร็จคือการที่เรามีงานที่มั่นคง ความสำเร็จคือการที่เรามีเงินตามจำนวนที่เราตั้งไว้อาจจะล้านหนึ่ง2 ล้านหรือ10 ล้าน20 ล้านก็ว่ากันไปค่ะ นั่นเป็นความสำเร็จของเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสำเร็จเมื่อนั้นสิเราถึงจะมีความสุข แต่อาจารย์บอกว่า ความสุขที่เรามีอยู่ในทุกวันค่ะ มันจะช่วยหมายถึงคล้ายๆลักษณะช่วยดูดความสำเร็จ ช่วยดึงดูดความสำเร็จนั้นเข้ามา ก็ไม่ได้เข้าใจอีกเช่นเคยค่ะ ก็ต้องกลับมานั่งคิดและนั่งตกผลึกกับตัวเองว่า คนเรามันต้องมีความสุขหรอ มันถึงจะเรียกว่าความสำเร็จ หรือคนเรามันต้องมีความสำเร็จหรอ เราถึงจะมีความสุข และท้ายที่สุดนี้ก็ได้บทสรุปสำหรับตัวของนีเอง ซึ่งนีจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะคะว่า ความสำเร็จกับความสุขสิ่งไหนควรจะมาก่อนกัน หรือจะสามารถมาพร้อมกันได้ไหม ในมุมมองของนีค่ะ ก่อนหน้าโน้นค่ะนีเคยคิดว่าเมื่อไหร่ที่นีมีความสำเร็จ เมื่อนั้นนีจะต้องมีความสุข เมื่อไหร่ที่นีมีบ้านเป็นของตัวเองนีจะต้องมีความสุข เมื่อไหร่ที่นีมีงานที่มั่นคง มีรถขับในสิ่งที่ตัวเองต้องการ มีทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วนีจะมีความสุข แต่พอท้ายที่สุดค่ะ ในวันหนึ่งที่เราไปถึงเดินไปจนถึงจุดที่เราตั้งไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะมีบ้านหรือว่ามีรถที่คือเอาจริงๆบ้านก็ผ่อนรถก็ผ่อนนะคะ ก็ยังมีอยู่ก็คือมีแต่ก็คือผ่อนนะคะ มันก็เป็นความสุขในการที่จะได้ทำมัน แต่หลังจากที่นีมีมาแล้วอะค่ะ เราก็ไม่ได้มีความสุขที่ต่อเนื่องนะ เรายังคงมีปัญหาเรื่องอื่น เรายังคงมีปัญหาให้เราแก้ไขในชีวิตประจำวัน เรายังคงมีปัญหาบางครั้งทะเลาะกับน้อง หรือว่าทะเลาะกับครอบครัว หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่มีปัญหาเรื่องงานเอง มันยังมีอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้ แต่ ต่อให้เรามี สิ่งที่เรามีอยู่ในมือที่เราตั้งความหวังไว้แล้ว ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว แล้วเราได้มันมาค่ะ มันก็ไม่แน่ว่าความสุขมันจะอยู่ณตรงนั้น นี่จึงได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งหลังจากที่มานั่งตกผลึกกับตัวเองอะค่ะ ว่ามันเหมือนที่อาจารย์บอกเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุข ความสำเร็จจะวิ่งวนมาเอง นั่นหมายความว่า จงทำตัวให้มีความสุขในทุกๆวันที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ แล้วคุณจะสำเร็จ โดยไม่ต้องรอคอย เพราะว่าท้ายที่สุดอะค่ะ มนุษย์เราอะไม่ว่าจะเป็นการหาเงิน คุณหาเงินทั้งหมดปลายทางของการหาเงินคือเพื่อให้คุณมีความสุข ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คุณซื้อบ้าน คุณซื้อรถ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ตัวเอง ปลายทางของการซื้อทั้งหมด คือเพื่อให้คุณมีความสุข คุณทำงานค่ะ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้งานที่มันเงินเดือนดี คุณอยากมีหน้ามีตาในสังคม เพื่อปลายทางเองคุณจะมีความสุข หรือแม้คุณอยากจะมีชื่อเสียงในสังคม คุณอยากเป็นที่ยอมรับของผู้คน ปลายทางทุกอย่าง มันคือการมีความสุข แล้วจะแปลกอะไรคะ ถ้าวันหนึ่งแล้วเรามีความสุขณจุดเนี้ย ในวันที่เรายังไปไม่ถึงจุดหมาย ในวันที่เรายังไม่สำเร็จอะค่ะ แต่เรามีความสุข นั่นน่ะหมายถึงว่าคุณสำเร็จไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว คุณสำเร็จในการใช้ชีวิต เพราะว่า คุณต้องใช้เวลาในการเดินทางไปหาความสุข แต่ถ้าคุณมีความสุขณตอนนี้ค่ะ คุณไม่ต้องใช้เวลาเลย มันเป็นความสำเร็จในการใช้ชีวิตณจุดนี้แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ได้จากอาจารย์สอนแล้วนี่ก็มานั่งตกผลึกอีกครั้งว่า นี่ควรจะมีความสุขก่อนใช่ไหม นี่จึงจะสำเร็จ เพราะท้ายที่สุดในวันที่นีสำเร็จ ในวันที่นีก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้ว่า อ๋อ ตอนนี้เขาเรียกว่าความสำเร็จ อันนี้เขาเรียกว่ารวยแล้ว มันก็ไม่แน่ว่าเราจะมีความสุข เพราะความสำเร็จกับความสุขเป็นคนละเรื่องกัน ในการที่จะตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ นีแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองคิดดีๆว่า ปลายทางจริงๆคุณอยากได้อะไรระหว่างความสุขกับความสำเร็จ ถ้าอยากได้ความสุข นี่คิดว่าคุณน่าจะปรับได้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย แต่ถ้าอยากได้ความสำเร็จ คุณต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้าไปหามัน และเชื่อไหมคะ ว่าปลายทางที่สุด คุณต้องการความสุขจากความสำเร็จนั้น และถ้าเมื่อเวลาผ่านไปนานสักพักนึงอะค่ะ ความสำเร็จนั้นอะก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนที่คุณได้ขึ้นเงินเดือนนะคะอาจจะได้ขึ้นเงินเดือนจาก 20,000 เป็น 50,000 สมมุตินะคะ เป็น 50,000 คุณจะมีความสุขในวันที่คุณขึ้นเงินเดือนวันแรกค่ะ และผ่านไป2เดือนคุณจะมีความสุขมากเลยเมื่อคุณเปิดสลิปดูว่าเฮ้ยเงินเดือนเข้า 50,000 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน และผ่านไปเป็นปี ทุกอย่างจะกลับมาสู่เหมือนเดิม เงิน 50,000 ที่เข้าบัญชีมาคุณจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนวันแรก มันจะกลายเป็นความธรรมดาของชีวิต แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณมีความสุขวันนี้ เงินเดือน 20,000 แหละ แต่มันมีความสุขทุกครั้งที่เปิดสลิปมา มันก็มีความสุข เพราะว่าเงินเดือน 20,000 ที่เอาไปใช้เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้พอตัว พอดีกับตัวเอง พอที่จะมีเหลือเก็บบ้าง และถ้าวันหนึ่งเกิดโชคดีเงินเดือนเพิ่มเป็น 50,000 ความสุขนั้นมันก็จะยังคงอยู่และมันอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่มันจะไม่ได้หายไปเท่าๆกับที่ 20,000 มีอะค่ะ คือก่อนหน้านั้นเรามีเท่า 20,000 อะเรามีอยู่แล้วอะถ้าเกิดมันได้ 50,000 เราก็สุขขึ้นมาอีก แต่เมื่อมันที่จะถอยลงมาหมายถึงความสุขถอยเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่ มันก็ยังอยู่ในฐานที่ 20,000 นั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาที่คุณก้าวเดิน คุณมีความสุขทุกก้าว และเนี่ยค่ะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นีรู้สึกว่า อ๋อ นีจะต้องมีความสุขก่อนใช่ไหม ก่อนที่นีจะสำเร็จ และนีก็ตั้งใจแล้วค่ะว่าชีวิตหลังจากนี้คือ น่าจะเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วที่นีโพสต์ไว้อะค่ะว่าตั้งแต่วันนั้นอะที่นีตัดสินใจแล้วว่าชีวิตหลังจากนั้นของนีนีจะต้องมีความสุข นีรู้สึกว่าเส้นทางที่นีเดินมาค่ะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากการเรียนรู้อะ นีรู้สิ่งหนึ่งคือนีมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น ซึ่งสิ่งหนึ่งอะค่ะที่เป็นคีย์สำคัญของการที่ใช้ชีวิตแล้วมีความสุขมากขึ้นคือการไม่ดูถูกตัวเองและเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะนีเคยมีจังหวะที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบนีชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นสีผิว ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ที่บ้าน หรือไม่ว่าแต่ฐานะการงาน การเปรียบเทียบเหล่านั้นนำมาซึ่งความทุกข์ของนีเสมอ เพราะว่าสมมุติว่าในชีวิตของนีนีมีอยู่8มิติอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องเงินทอง หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นีเอาเรื่องความรักนี่ไปเปรียบเทียบกับ A นี่เอาเรื่องเงินทองของนีไปเปรียบเทียบกับ B นี่เอาเรื่องการงานของนีไปเปรียบเทียบกับ C ซึ่งนีไม่มีวันที่นีจะมีความสุขได้เลย เพราะว่านีเอาเรื่องทุกเรื่องของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาดีที่สุดในจุดจุดหนึ่ง ซึ่ง A อาจจะดีที่สุดในเรื่องเงินทอง แต่ A อาจจะล้มเหลวในการมีครอบครัว A อาจจะล้มเหลวในการที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็ไม่ได้คิดจะเอาไปเปรียบเทียบ แต่เอาไปเปรียบเทียบกับด้านที่ดีที่สุดของเขาแล้วยังไง ตัวเองก็เจ็บ เจ็บในการเปรียบเทียบเพราะรู้สึกว่าด้อยตลอดเวลา จนกระทั่งค่ะได้เริ่มเรียนตั้งแต่พัฒนาตัวเองมาตั้งแต่เริ่มเรียนกับครูแป๋วมา แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงคลาสสุดท้ายที่มีครูชาร์ปกับครูหยก มันทำให้นีรู้สึกว่านีโชคดีจังเลยที่นีเดินทางมาสายเนี้ยแล้วนีค้นพบตัวเองว่านีตั้งใจว่านีจะมีความสุขและทุกๆวันของนีคือมันมีความสุขจริงๆค่ะ ชีวิตของนีไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครเลย นีมีความสุขในสิ่งที่นีมีอยู่วันไหนที่มีน้อยนี่ก็กินน้อย วันไหนที่มีมากนี่ก็กินมาก แต่กินน้อยหรือกินมากมันไม่สำคัญเท่ากับสภาพแวดล้อมที่มีอยู่คือเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีมากเพราะว่าเป็นสภาพแวดล้อมของการเกื้อกูลของการช่วยเหลือของการแบ่งปัน ต่อให้ไม่มีเงินไปทำงานแม้แต่บาทเดียวค่ะ นี่ไม่เคยอดเลยคนนั้นคนนี้หยิบยื่นมาตลอดมันคือเป็นมิตรภาพเป็นความสุขในปัจจุบันขณะที่นีมีอยู่โดยที่นีไม่ได้จำเป็นจะต้องเอาไปเปรียบเทียบ เพราะคนทุกคน360องศาไม่มีใครดีเลิศทุกอย่างใน360องศาแน่นอนแล้วเราอะค่ะจะเสียเวลาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไม จงมีความสุขในส่วนของตัวเองที่มีอยู่ เงินที่มีอยู่ในกระเป๋า รถที่มีอยู่บ้านที่มีอยู่ที่ดินที่มีอยู่อาชีพที่มีอยู่อะค่ะ ถ้าเทียบกับที่เราเกิดมาแล้วเราค่อยๆเดินมา คือทุกวันที่เป็นอยู่ของเราคือมันดีขึ้นมันได้มากขึ้นมันเพิ่มได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะการมีความสุขณปัจจุบันที่เรามีอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะมันเป็นความสุขที่หาได้ง่ายมากกว่าการที่เราอะค่ะมองว่าเราขาดอะไรแล้วเราอยากได้แล้วเราปีนไปเอามาแล้วรอให้เราได้แล้วเรามีความสุขซึ่งไม่แน่ว่าเราจะปีนไปถึงไหมเราจะได้ไหม จะไม่ดีกว่าหรอคะว่า ในสิ่งที่เรามีในวันนี้ เรายินดีที่จะมีมันเรายินดีที่จะมีความสุขกับรถคันน้อยๆอาจจะไม่ใช่รถเบนซ์อาจจะเป็นรถซิตี้คันน้อยๆแต่เวลาไปไหนมาไหนไม่เคยงอแง ไม่เคยจะต้องไปจอดรถข้างทางจอดรถเสียหรือบ้านหลังน้อยๆอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหลังเล็กๆหรืออาจจะเป็นแค่ห้องเช่า ห้องนึง แต่มันไม่ดีกว่าที่เราไปนอนข้างถนนหรอคะมันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่หรือแม้แต่อาหารมื้อนี้อาจจะไม่ได้แบบเลิศหรูอาจจะแค่ทอดปลาทูกับน้ำพริกผักลวก แต่มันก็จะไม่ดีกว่าที่เรา หิวแล้วเราไม่มีกินล่ะคะ คือทุกอย่างที่เรามีในมือคือมันเป็นสิ่งปัจจัยสี่ที่มีพร้อมแล้วทุกอย่างมันเป็นความมีพร้อมในตัวเองซึ่งหลายๆคนมองข้ามความสุขตรงนี้นี่จึงอยากให้ทุกคนนะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันกลับมามองตัวเองและภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีดีใจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นใน Facebook เพราะคนทุกคนค่ะมักจะเอาเรื่องที่ตัวเองมีความสุขลงไปใน Facebook ยกเว้นบางคนนะคะที่อาจจะมีเรื่องทุกข์ๆลงไปแต่คือเขามักจะเอาด้านที่เขาดีที่สุดไปกินอาหารหรูที่สุดถ่ายรูปแต่ในวันที่เขากินข้าวไข่เจียวเขาก็ไม่ได้ถ่ายให้เราดูหรือการไปเที่ยวที่หรูๆของเขาคือมันหรูหราอลังการมากแต่ในวันที่เขาทำงานแล้วเขามีปัญหาแล้วเขาเครียดอยู่ที่ทำงานเขาก็ไม่ได้ถ่ายให้เราดูเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าคิดจะมีความสุขและถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขค่ะ เส้นทางตรงนั้นอ่ะจะเป็นเส้นทางที่ เราพร้อมรับทุกอย่าง เราพร้อมรับปัญหา เราพร้อมรับสิ่งรอบตัวทุกอย่าง มันทำให้เราชีวิตของเรามันโฟล์มันไม่ต้องกังวลถึงอนาคตว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันจะอยู่ยังไง และอดีตที่ครั้งหลังที่ผ่านมา ที่มันเจ็บปวด เรายอมรับได้ มันทำให้เรามีความสุขณปัจจุบันขณะ และทำให้เราอะค่ะ สามารถยิ้มได้ มีความสุขได้แม้แต่นั่งเฉยๆนี่อยากให้ทุกคนลองฝึกนะคะ เพราะว่าเรื่องของการมีความสุขเป็นเรื่องที่เราต้องฝึก ไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะลุกขึ้นมาแล้วมีความสุข มันต้องฝึกจากการมอง จากการใช้ชีวิต จากการเข้าถึงธรรมชาติ จากการที่เรามองเห็นข้อดีในสิ่งที่เรามี เพราะนี่เชื่อค่ะว่าสิ่งที่ทุกๆคนทำอยู่ปลายทางทุกๆคนคือต้องการความสุขจริงๆ แล้วจะไม่ดีกว่าหรอคะที่เรามีความสุขในวันนี้ ให้กับตัวเอง เพราะภายภาคหน้าก็ไม่แน่ว่าเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ต่อให้ไม่สำเร็จอย่างน้อยที่สุดวันนี้ฉันมีความสุข และเส้นทางจากนี้ไปจนถึงความสำเร็จมันคือความสุขในทุกๆวัน นี่อยากจะให้ทุกคนลองฝึกนะคะ อยากจะให้ทุกคนหันมามองข้อดีในตัวเอง หันมาเห็นความสวยงามในการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ ว่าเรามีความสุขมากแค่ไหนในการที่ใช้ชีวิตปัจจุบันขณะได้ และความสำเร็จมันไม่ไปไหนหรอกค่ะ เพราะว่าท้ายที่สุด ความสำเร็จนั้นก็คือความสุขที่เราต้องการนั่นเอง นี่ฝากชิตาเพจไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆค่ะนี่อยากจะให้ทุกคนมีความสุขถ้าวันนี้ค่ะ เรื่องราวนี้ไปทำให้ใครอะค่ะ ได้ที่ได้ฟังแล้วมีความสุขและยิ้มได้ นี่จะขอบคุณมากเลย ขอ ทุกๆสิ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จงเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับทุกๆคนและขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย